ค่ะมาเบิ่งกล้วยหอมทองค่ะทุกคน เราป้องกันไม่ให้กล้วยหอมทองนี้ล้มโดยการรัดค่ะทุกคน เฮามีไม้ไผ่นะคะ ขุดลงฝังลงประมาณจักฟุตหนึ่ง แล้วก็มัดตรงลำต้น แล้วก็มัดตรงเครือพี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ ต้นกล้วยหอมทองเฮาสิหักก่อนนะคะ คันผู้ใดเคยปลูกก็สิเห็นนะพี่น้องเนาะ จริงๆ แล้วก็เฮาก็ปลูกเพื่อที่จะเป็นพรางแสงให้ต้นทุเรียนนะคะ ตอนนี้ต้นทุเรียนก็กำลังสวยอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ มื้อนี้พาเข้ามาสวนผลไม้บ้านสวนจำปาสารอีกแล้ว พาทุกคนเข้ามาเบิ่งสวนจำปาสารนี่ เพื่อเบิ่งการพัฒนาของการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนพี่น้อง แต่ว่ากล้วยนี่บอกให้เลยว่าทุกต้นทุกเครือที่ออกเครือนี่เฮาสิรัดนะคะ ทุกคน แล้วก็อยู่ข้างๆ พี่น้อง เฮาปลูกเกษตรผสมผสานหลายๆ อย่าง มาเบิ่งบัดทีนี้ หมากม่วงเฮากำลังสวยงามเลยนะคะ ทุกคนเห็นบ่ อู้ ดอกงามๆ จังซี่สิติดผลให้เฮาบ่ล่ะหือพี่น้อง ติดบ่ติดก็รอเบิ่งผลเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่กำลังออกหน่วยพี่น้อง ทุเรียนก็สวยงาม กล้วยเฮาก็มัดทุกต้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือการที่เราดูแลสวนเรานะ การดูแลสวนผลไม้เฮาต้องย่างเบิ่งทุกมื้อว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ มื้อนี้ต้นทุเรียนเฮายอดพุ่งสวยงามนะคะ แล้วก็มาเบิ่งต้นหมากม่วงเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ คุณสมบัติก็ได้เบิ่งความเปลี่ยนแปลงว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่นะคะ ก็มาดีใจกับหมากม่วงกำลังสิติดผลพี่น้อง กำลังออกผล สำหรับพวงนี้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะว่าเพิ่นสิติดจักหน่วยเนาะ ก็จั่งว่ากันนะคะ แต่ว่าต้นทุเรียนน่ะทั้งสองข้างเลยพี่น้อง สวยงามหมดเลยนะคะ อันนี้คือสวนผลไม้การเกษตรผสมผสานหลายๆ อย่างของบ้านสวนจำปาสารพี่น้อง ตอนนี้ยามมื้อเช้าคุณสมบัติก็ย่างเข้าคือเก่าค่ะ เข้ามาเพื่อเบิ่งนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ต้นกล้วยเฮานะคะ เฮาต้องมาย่างเบิ่งว่าต้นกล้วยมีต้นใดออกเครือใหม่แหน่ มีต้นใดที่เฮายังบ่ได้ค้ำ บ่ทันได้ผูกแหน่ เพราะว่าต้องป้องกันพี่น้อง คันซั้นนี่เพิ่นสิล้มก่อนเพิ่นสิแก่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่ เพราะว่าคุณสมบัติก็ต้องมาย่างนำพ่อบ้าน พ่อบ้านเพิ่นก็สิเข้าสวน แล้วก็เพิ่นก็สิเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งต้นทุเรียนเฮาก็กำลังงามแหละค่ะ ได้ส่ำนี้ก็โอเคได้พี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมว่าฮังมดแดงพ่อบ้านเพิ่นก็สิแหย่ออก ย้านมันไปกัดต้นหมากทุเรียนพี่น้อง อันนี้ก็คือเอาให้เบิ่งเนาะ ย่างเบิ่งทางพุ้นอีกจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งต้นทุเรียนฝั่งนี้ก็สวยค่ะทุกคน ย่างเบิ่งค่ะ ย่างเบิ่งสวนเฮานะคะ ก็บ่ได้ทั่วดอกพี่น้อง แต่จริงๆ แล้วเฮาปลูกอีหยังแหน่ก็เบิ่งทางพี้คือหมากม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแทงยอดพี่น้อง แทงยอดแทงช่อน่ะนะ แล้วแต่เพิ่นสิเอาแบบใด เฮาก็ย่างเบิ่งเพื่อว่าสวนเฮาเป็นจั่งใดซื่อๆ แหละพี่น้อง เบิ่งแหน่ต้นทุเรียนเฮาเนาะ มาเบิ่งกล้วย มาเบิ่งทุเรียนแต่ละต้น อ้าว เห็นบ่นี่พี่น้อง ย่างมาก็มาเห็นว่าเครือนี้เฮายังบ่ทันได้ค้ำ เฮาก็ต้องไปบอกพ่อบ้านว่าเหลืออีกจักต้นที่เฮายังบ่ได้ค้ำ เพราะว่าเฮาต้องค้ำเด้พี่น้องต้นกล้วย คันบ่ค้ำเพิ่นหักก่อนแก่แหมพี่น้อง เห็นบ่นี่ คุณสมบัติกับคุณสมพงษ์ก็สิเข้ามาเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็สิมาหาไม้มาค้ำกล้วย พระอาทิตย์ขึ้นสูงจักหน่อยพี่น้อง เห็นบ่ คุณสมบัติย่างเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าพ่อบ้านเพิ่นค้ำกล้วยไปหลายต้นนะคะ ทุเรียนเฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องนี่ เหลือเข้าต้นนี้มันได้ค้ำกับต้นก่อนหั้นอีกนะพี่น้อง ก็สิได้หาแนวมาค้ำเบิ่งต้น เบิ่งแหน่ยอดบักม่วงกำลังสวยงามเลยนะคะ สิติดบ่ติดจั่งว่ากันไปพี่น้อง เบิ่งแหน่ สวยนะ ทุเรียนต้นนี้ก็ยอดพุ่งพี่น้อง เบิ่งกล้วยก็สวยงาม แล้วก็หมากสีดาพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆก่อนนะ หมากสีดาเป็นจั่งใด ต้นกล้วยเป็นจั่งใด เฮาต้องค้ำ เห็นบ่พี่น้อง ค้ำก็คือมัดตรงกลาง แล้วก็มัดตรงเครือนำ ต้นหมากสีดาเฮาก็พี่น้อง สีดาเฮาก็มัดเด้พี่น้อง บ่มัดบ่ได้กิน เพราะว่าสวนเฮาบ่ได้ฉีดยา แมลงก็จะลงพี่น้อง รัดไว้นะคะ รัดไว้ ใส่ถุงไว้ อันนี้ก็ได้ใส่ถุงไว้เนาะ เอาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าสวนเฮาผสมผสานได้หลายอย่าง ฝรั่งกิมจู กล้วยหอมทอง ทุเรียน หมากม่วงพี่น้อง ตอนนี้ต้นหมากม่วงเฮากำลังเป็นดอก แล้วก็ในแต่ละต้นจะมีเจ้าของ ก็คือมีฮังมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ คุณสมบัติพาย่างจักหน่อย นี่ย่างเบิ่งต้น นี่พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง ฝรั่งก็พอได้กินอยู่เด้อ ต้นนี้ก็เบิ่งพี่น้อง แต่ละต้นกำลังแทงช่อนะ กำลังออกช่อ กำลังออกช่อ ที่ออกช่อแล้วก็มี แต่ว่าฮังมดแดงคือคุณสมบัติบอกนะคะ เห็นบ่ ฮังใหญ่บ่นี่พี่น้อง จักหน่อยนี่ก็สิได้พอแหย่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ ฮังมดแดงนะคะ เพิ่นมีเจ้าของแต่ละฮังเนาะ แต่ว่าไคอยู่เพิ่นต้นบ่ใหญ่ปานใดนะคะ อันนี้คือบ้านสวนจำปาสารเฮาสิมีผลไม้ประมาณนี้ เฮาต้องย่างเบิ่งทุกมื้อแหละค่ะพี่น้องว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ จั่งมื้อนี้ย่างเบิ่งแล้วก็มีกล้วยหลายต้นที่เฮายังบ่ได้ค้ำ มีต้นทุเรียนเป็นเฉาๆแหน่ อะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือต้นทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียน เบิ่งกล้วยหอมทอง ตอนนี้ความสวยงามก็มีมาอยู่เรื่อยๆ ให้เฮาได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ คุณสมบัติก็ย่างเบิ่งเพื่อสังเกตเบิ่งว่าแต่ละต้นมีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ เบิ่งพี่น้อง พื้นของต้นทุเรียนเฮา ใบโบโบดพี่น้อง ขนาดเฮาทำความสะอาดตัดอยู่แล้ว เพิ่นก็บ่เป็นหยัง ขึ้นมาคือเก่า อันนี้คือบ้านสวนเราเนาะพี่น้อง นี่ที่คุณสมบัติให้เบิ่งคือน้ำตรงนี้เริ่มแห้งหลายแล้ว ปลานกมากินเกือบเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งทางพุ้นจักหน่อยก่อนนะว่าปลาเพิ่นสิเป็นจั่งใดพี่น้อง สาปลาเฮาก็แห้งแล้วพี่น้อง นกเพิ่นคือสิมาจอบกินซุมื้อ ยามเฮาบ่อยู่เพิ่นก็เอาไปกินพี่น้อง อะ เหลือเท่าใดก็ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยไปจั่งซี้ล่ะ